สวัสดีค่ะ ตอนนี้เวลาเที่ยงตรงค่ะ ยังบ่เที่ยง ปูสาดฟังล่ำค่ะขันมาปูสาดวันนี้บ่ได้เบิ่งค่ะ นั่งไกลแท้ป๊าดขึ้นฉากแล้วงามบ่ค่ะ
เลิศ
แดดแจ่มแดดหัวแตกเลย ดูนี่
สถานที่แบบกว้างแฮง
นี่ของข้าวสุดีเอาผู้ใดเรามาปูใส่ปูสาดไว้ก่อนนะจ๊ะ
มีแนวเขียนชื่อบ่ล่ะ
จะไปหามาเขียนมาแต่ได้ปูไว้ก่อนมาปูไว้ตะเว้นค่ะสันละแย่แต่พื้นนี่สำหรับบ้าน แอล เอ็น นะคะให้นะพื้นนี้ต้องถีเพราะว่ามัน
อู้ยแดดไหม
สาดห่ออันนี้ไว้
บ่ตกเด้อพี่น้องเด้อบ่คือดอกฝนนั่น
อร่อยค่ะโอ้ยพี่น้องผู้มาแต่ทางไกลฟ้าวๆมาตะเว้นเด้อค่ะเรื่องผู้ใดอั่นอยู่ในที่พักอยู่ไกลๆกับฟ้าวมาปูสาดว่าซั่น
ไปไปเถอะค่อยค่อยไหม้แล้วอยู่นี่
ยังบ่ได้ใส่เสื้อแขนยาวเจ้า
โอ้ตรงมือเพิ่น
จ้ะมันแม่นถุงมืออันนี้บ่
บริษัท เอ็ม ร้อยห้าสิบ นะครับที่ข้างในก็มีอีกพี่น้องสถานที่แบบว่าอยู่ได้แต่ข้างในก็จุคนได้หลายพันเหรอ
ไม่ต้องกังวลข้างในข้างในได้หลายพาเด้ออามมันแม่นถุงมืออันเต้นปีนี้บ่นี่อยู่กลางเดินพุ่นน่ะเดี๋ยวสิไทย